ตึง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 เอ้าตึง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  อู้ดีกีตาร์ไปอู้
กูไม่มาเรื่อง
สวัสดีโซเชียลแคมนี่เพื่อน
สวัสดีโซเชียลแคม เรารักคุณ
วันนี้ไม่มีอะไรมากเป้
แค่บอกว่า รักชาย
ตึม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 เอาติ๊กจ้าติ๊กจ้าเอาติ๊กจ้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 าติ๊กติ๊กจ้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 า ฝั่งนี้ฝั่งนี้หันหน้ามาฝั่งนี้
ต้องการ
หันหน้ามาหันหน้ามา
ตั้งสติก่อน
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนเต้นั่งก่อนเพื่อนนั่งก่อนเพื่อนนั่งนั่งนั่งลง สวัสดีก่อนสวัสดี ทักทายทักทายเพื่อนก่อน
สวัสดีโซเชียลแคม
หันหน้ามาหันหน้ามานี่นี่นี่มองนี่สวัสดี
สวัสดี โซเชียลแคมนะครับผม
วันนี้ไม่มีอะไรมาก
วันนี้ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากจะบอกว่า
แค่อยากจะบอกว่า
อะไร
รักซ้าย ในโลกนี้มีซ้ายกับอุครับ รักซ้ายยิ่งกว่าใคร
รักสายซะยิ่งกว่าใคร
รักซ้า ยมาก่อนใครเฮ้อ สาไปจนซ้ำใจอย่างแน่นอน อยากจะไปขอ เดี๋ยวกูตั้งสติก่อน
อย่าไปตั้งสนุกแล้วมึงสนุกที่สุดแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ พูดกับโซเชียลแคมก่อน
มันมืด
ชูพูดกับโซเชียลแคม บอกรักพี่พลอยบอกรักพี่พลอย
พี่พลอย I love you นะครับ
ดูตาดูตาเต้เต้สองตาทำตาปิ๊งปิ๊งแต่พี่พลอยนี่ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง
I love you.